สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน ACME Device นะครับ เรามาจะมาแนะนำอ่า Copley นะฮะ ได Copley ผมจะมาแนะนำในโหมดของอ่า BCD Input นะฮะ โดยใช้อ่าในโหมดอ่า วี ซี เอ็ม Control Program นะฮะ ในในในฟังก์ชัน วี ซี เอ็ม Control Program นะฮะ ตัวนี้นะฮะ จริงๆมัน control ผ่าน command ก็ได้นะ แต่ว่าผมจะทำแบบง่ายๆ โดยใช้เป็น Digital Input เป็น BCD แล้วก็สั่งสั่งให้มันวิ่งหรือว่าเคลื่อนที่ตามโปรแกรมที่เราเขียนไว้ข้างในในในตัวไดเอง เหมือนกับ ไอ เอ ไอ หรือว่า Oriental หรือว่าตัว Sanyo ที่ที่เคยทำคลิปไปนะฮะ อันนี้เราทำไว้เพื่อจะได้ย้อนกลับมาดูนะฮะเวลาต้องการจะ setting หรือว่า test อะไรนะฮะตัวนี้นะครับ โอเคนะ นี่เป็นรุ่นอ่า เอ ดี พี ขีดห้าห้าหนึ่งแปดนะ แต่ว่า Copley ทุกรุ่นเนี่ยทำได้นะฮะ สามารถทำเป็นลิงก์เป็น สองสามสอง แล้วก็ Control Digital Input เข้าไปแล้วก็ลิงก์เป็น แคน ได้อีกนะ แต่ว่าเหมือนที่บอกตอนนี้ผมจะทำแบบ Digital Input เป็น BCD Input แล้วก็เลือก Sequence โปรแกรมที่เราเขียนไว้ด้านในนะครับนี่ผมต่อไว้ตามนี้นะฮะ ตัวนี้มี Driver มีมอเตอร์นะครับ แล้วก็ Power Input มี Encoder Feedback แล้วก็ตัวนี้เป็น ไอ โอ นะ ไอ โอ ผมเรียงมาแล้วตรงนี้นะฮะ ไอ โอ ที่ผมใช้นะตอนนี้นะครับ มันจะมีอ่า ไอ โอ ที่ Input นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็น สิบ สิบอะไรนะ สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ดูในโปรแกรมแป๊บนึง อ๋อ โทษ โทษ เจอแล้ว จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะฮะ ที่ใช้ตรงนี้นะฮะ อ่ะ
อ๋อ
ครับ
เก่า
แล้วก็
เก่าสองใหม่
ผมจะใช้ BCD เนี่ยเป็นแค่ สาม Input ก็คือผมใช้ขา อ่า ขา หก เจ็ด แปด นะฮะ ตรงนี้เป็น หก เจ็ด แปด นะฮะ นี่ หก เจ็ด แปด มาเข้าตัว Chamber Switch นะฮะ เพื่อให้เลือกเป็น bit BCD Input นะครับ แล้วก็ขาหนึ่งเนี่ยผมให้มันเป็น อ่า Drive Enable นะฮะ ขาสองนี่เป็น อ่า Go เป็น Go ก็คือ Go Go โปรแกรมก็คือสั่งโปรแกรมที่เขียนไว้เนี่ยให้มันทำงานนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นผมกำหนดให้เป็น เป็น Home อ่า Home Sensor นะฮะ เป็นขาสาม นี่ใช้เป็น หนึ่ง สอง สาม นะฮะ แล้วก็เหมือนที่บอก อ่า หก เจ็ด แปด นะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวผมให้ดูในตัวโปรแกรมดีกว่า ดีกว่านะฮะ ในซอฟต์แวร์ ครับ ตรงนี้นะฮะ ซอฟต์แวร์เป็น ซี เอ็ม อี เวอร์ชันแปด นะฮะ ครับ เดี๋ยวผมลิงก์ใหม่เลยดีกว่านะฮะ จะได้เห็น ตัวนี้นะโปรแกรม ซี เอ็ม อี อันนี้ผมอ่าน manual แค่พื้นฐานนะฮะ จะได้ย้อนกลับมาดูเวลาจะ setting กันนะฮะ ผมลิงก์ COM port เป็น COM สามนะฮะ ลิงก์ผ่าน สองสามสอง
เห็นตัวนี้เปล่าพิมพ์ตัวนี้
อ่าฮะ ถ้ามันเจอมันจะขึ้นตรงนี้นะเห็นนะ เป็น COM สาม แล้วก็ A เอ ดี เจ อ่า เอ ดี เจ ตัวนี้ เป็นชื่อที่เขียนไว้นะ จริงๆ แล้วแต่เรากำหนดได้ชื่อตัวนี้ แต่ขึ้นเป็น COM สาม อ่ะ มาแล้วนะฮะ เราก็เข้าไปใน ซี วี เอ็ม Control Program ตัวนี้นะครับ มาแล้วนะฮะ โปรแกรม เดี๋ยวนะ อันนี้จะเป็น ไอ โอ นะ ตัวนี้จะเป็น ไอ โอ ดูมอนิเตอร์ด้วยนะ มอนิเตอร์ Control Panel นะ ตัวนี้ ดูสถานะการทำงาน ดู
ใช้ใช้ได้คนละไซส์
alarm ดูต่างๆในนี้นะ jog ได้ด้วย
ไม่ได้ บอกว่ามันมันคนละ มันมันใช่ไม่ไม่ได้มันของเขาแกนใหญ่กว่าตัวนี้ได้เล็กกว่า มันมันเข้าแค่เดียวใช่สามสิบกับยี่สิบ
เอาไม่ได้
อันนี้หน้ามอนิเตอร์นะฮะ เป็น Control Panel นี่เป็น ไอ โอ แล้วก็ตัวนี้เป็นโปรแกรมหลัก main หลักนะฮะ ตอน ตอนที่เราลิงก์ นะ เมื่อกี้ผมเปิดมาแล้วกด ซี วี เอ็ม พอกด ซี วี เอ็ม Control Program เนี่ย จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา หน้านี้ พร้อมกับสถานะ ไอ โอ นะครับ ทีนี้วิธี Setting เนี่ย ก่อนที่จะ Setting เราต้อง off ตัวนี้ก่อน ปกติเนี่ย ถ้าเปิดเลยเนี่ย มันจะ run อยู่ ก็คือโปรแกรม อ่า ซี วี เอ็ม ทำงานอยู่ Intezer ทำงานอยู่นะฮะ ก็คือเราต้อง stop มันก่อน แล้วก็เข้าไป setting จะมี สอง จุดนะ setting ตรงนี้นะฮะ อ่า sequence selection เนี่ย อันแรกเนี่ย ไอตัวเนี้ยสำหรับเราใช้เป็น register เป็น command ทีนี้ผมไม่ได้ใช้ command ผมลิงก์เป็น อ่า เป็น digital input ไอ โอ ของ ของตัว servo เองนะฮะ ก็เรียกเป็นตัวนี้นะฮะ เป็น digital input นะฮะ แล้วก็ บี ซี ดี number เหมือนตัวเนี้ยมันจะมี บี ซี ดี number อยู่ตาม manual นะแป๊บหนึ่ง บี ซี ดี number อยู่ที่มันใช้ได้ก็คือ ตั้งแต่ หก input ที่ หก ถึง สิบ นะฮะ ก็คือจะเป็น in หก in เจ็ด in แปด in เก้า in สิบ สมมติว่าเราเลือก บี ซี ดี ห้า ห้า บี ซี ดี เนี่ย มันก็นับตั้งแต่ หก ไปจนถึง สิบ นะ หก ถึง สิบ ตัวนี้นะ ตาม manual ตัวนี้นะ ถ้าเราเลือก ห้า บี ซี ดี มันก็จะนับตั้งแต่ input ที่ หก เนี่ย ไปจนถึง สิบ นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็คือถึงนี้ แต่ถ้าเราเลือกแค่ สาม สามนะฮะมันก็นับตั้งแต่หก เจ็ด แปด นะฮะหก เจ็ด แปด ก็คือนับนับจากตัวที่เราเลือกเนี่ยไปด้านหลัง แต่ถ้าเราเราบอกว่าเราเราใช้แค่สามมันยังเหลือ input เราอาจจะมาเหลือเลือกตรงนี้เป็นอ่าเลือกที่แปดก็ได้ input ที่แปด input ที่แปดก็จะนับเป็นแปด เก้า แปด เก้า สิบนะฮะแปด เก้า สิบ แต่ถ้าเราเลือกเริ่มนับตั้งแต่ input แปด แล้วเรามาเลือกตรงนี้เป็นห้าเนี่ยหรือเป็นสี่เป็นห้านี่ไม่ได้ เพราะว่ามันจะเกิน input ที่ที่ตัวแอมมีอยู่นะฮะถ้าเลือกห้าเราต้องเห็นนะฮะมันบอกว่า บี ซี ดี มันเกิน pin มันเกิน ถ้าเลือกห้าเนี่ยเราต้องเลือกมาเริ่มมาตั้งแต่ บี ซี ดี ที่ที่หกนะฮะที่หกถ้าหกเนี่ยเลือกห้าได้นะเพราะว่าถ้าหกเนี่ยมันก็นับจากหกไปจนถึงสิบเนี่ยห้า input พอดีนะครับ ทีนี้ผมเลือกตั้งแต่ห้าผมเลือกแค่แค่สามนะผมเลือกแค่สามถ้าแค่สามเนี่ยมันรับ บี ซี ดี แค่แค่สามตัวก็จะไปเป็นที่ บี ซี ดี ที่ input ที่หก เจ็ด แปดนะหก เจ็ด แปดนะฮะแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้คือ go command เหมือนสั่ง start สั่ง start bit ที่เราสั่งเข้าไป ตัวนี้คือเป็นเหมือนบิตดิจิตอล บี ซี ดี ตัวนี้สั่ง start bit ที่เราสั่งเข้าไปนะฮะก็เป็น Digital Input เหมือนกัน แล้วก็ผมเลือกเป็น input ที่สองก็คือ input สองตัวนี้นะ input สองขาที่ห้าส่วน input ที่หนึ่งเนี่ยมันมันมันบังคับให้เป็น enable ก็คือเหมือน servo on อะไรพวกนี้เป็นเหมือน servo on นะแต่ว่าเนี่ยผมก็ใช้ input ที่สองเป็นสั่ง start นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เวลาเขียน command เนี่ย <coughs> เขียนโปรแกรมเนี่ย นี่พอเราเซตเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เซฟ เซฟลง EEPROM ไป
ราชนนท์
แล้วก็เราก็มาเลือกโปรแกรม อ่า
เอ
ตอนนี้เนี่ย <coughs> เวลาผมกด บี ซี ดี นะฮะ ตรงเนี้ย สังเกตตัวล่างตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ พอเรากดมันก็จะเปลี่ยนตาม บี ซี ดี Input นะ
อ๋อ
นะฮะ อ่า แต่เป็นศูนย์ศูนย์เลยเนี่ย ตรงเนี้ย มันกลับสถานะอยู่นะ จริงๆ ถ้าเป็นศูนย์ศูนย์ตรงเนี้ย มันจะเป็น บี ซี ดี ที่เจ็ดนะฮะ ผมเลย ผมเลยให้ บี ซี ดี ที่ ที่เจ็ดเนี่ย หรือว่า sequence ที่เจ็ดเนี่ย เป็น home นะ เป็น home เราก็สามารถ add ได้ เห็นไหมเนี่ย ผม add home เข้ามา เวลา add เนี่ย มันก็จะขึ้น อ่า ขึ้นคำสั่งขึ้นมาให้เลือกหลายอันเลยนะเป็น home current mode velocity เป็น move นู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยนะฮะ แต่ว่าผมให้มันเป็น home ก็คือเลือก home นะ เลือก home อ่า home ก็จะมีที่ผมทำเนี่ย จริงๆ ผมจะทำแค่สองแบบคือ home แบบ sensor switch กับ home แบบอ่า hard stop นะครับ ถ้า home แบบ sensor switch เนี่ย เวลาเราสั่ง สั่ง สั่ง บี ซี ดี หรือสั่ง sequence ที่เจ็ด แล้วก็สั่ง start เนี่ย มอเตอร์ก็จะหมุนที่ หนึ่งร้อย อาร์ พี เอ็ม แล้วก็ไปเจอ sensor home ซึ่ง sensor home เนี่ย ผมจะไปกำหนดไว้ใน input ตรงนี้ ก็จะเลือกได้อะผมเลือกเป็น home switch เนี่ย ตรงเนี้ย input ที่สาม input ที่สาม นะ input ที่ สาม Home Switch ก็คือวิ่งไปแล้วไปเจอเซนเซอร์ แล้วก็อ่า offset ที่ ห้าร้อย ห้าร้อย เพานะ ห้าร้อย เพาแต่ถ้าบอกว่าเราไม่อยากใช้เซนเซอร์ เราใช้เป็นเหมือนไอ้นี่สำหรับพวกอ่าอ่า turntable หรือว่ามอเตอร์ที่หมุนเป็นโรตารี่ธรรมดาไม่ไม่มี stopper เราต้องใช้อ่า home switch นะครับ แต่ถ้าบอกว่าเราใช้เป็นแกนสำเร็จ หรือว่าเป็นอะไรที่เคลื่อนที่ไปมาแล้วมี stopper เนี่ย เราก็สามารถเลือกเป็นเป็นแบบ hard stop ได้ก็คือวิ่งแล้วก็ชนแล้วก็ offset zero ที่ตรงนั้นเลย current ที่เราสั่งเนี่ยเราก็กำหนดได้ว่าเนี่ยวันนี้เนี่ยผมกำหนด current ที่วิ่งไปชนเนี่ยแค่ ศูนย์จุดสอง แอมป์เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ตอน test เนี่ยจะได้เอามือจับได้ แล้วก็ set zero นะฮะงั้นผมลองสั่งเป็นเป็น hard stop ก่อนก็ได้นะฮะเดี๋ยวสั่ง hard stop ตัวนี้นะครับ sequence เจ็ด หลังจาก sequence เจ็ด เสร็จเนี่ย เราก็ลองลองเลื่อน BCD อื่น ลองดูนะ อันนี้ผมลองเป็น sequence ที่ หนึ่ง นะเอ้ที่ ศูนย์ ผมใช้คำสั่ง move นะ move มันจะง่ายสุดละก็คือสั่งสั่งแล้วก็วิ่งไปที่ตำแหน่งที่เราใส่ค่าไว้นะเหมือนตรงนี้จะเป็น move ผมลองเขียนที่ที่แปดให้ดูดีกว่า เพราะว่าเจ็ดไอ้ศูนย์ถึงเจ็ดเนี่ยผมผมเขียนไว้เสร็จแล้วแปดนะฮะ add move add เข้าไปเห็นไหมเรา close ไปเนี่ย move move มาแล้วเห็นไหม relative ก็คือเป็นเหมือนอ่าสั่งแล้วก็เคลื่อนที่ค่าเดิมๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ absolute ก็คือเหมือนวิ่งมาตำแหน่งที่ encoder มันมันจำค่าไว้ ก็คือสมมติว่าเราสั่ง สี่พัน เพาก็คือสั่ง สี่พัน ก็คือ สี่พัน บวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆหรือว่าสั่งลบ สี่พัน ก็คือจะลบ สี่พัน ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะแต่ถ้าเป็น absolute เนี่ยสมมติว่าเราสั่งไปที่ที่ตำแหน่งที่ แปดพัน พอเมื่อถึง แปดพัน แล้วเนี่ยเราสั่งอีกมันก็ไม่ไปแล้ว เพราะว่ามันอยู่ที่ตำแหน่งที่ แปดพัน แล้วนะฮะอันนี้คือ position ตำแหน่งมัน นี่ความเร็ว นี่ accel time decel time นะฮะประมาณนี้ดูที่ผมเขียนอันนี้ไว้นะฮะศูนย์ sequence ศูนย์เนี่ยมัน sequence ศูนย์เนี่ยผมเขียนเป็น relative ก็คือเหมือนอ่าเหมือนที่บอกว่านับบวกไปเรื่อยๆที่อ่าเดี๋ยวผมเขียนแค่ แปดพันดีกว่า หมุนไปเรื่อยๆ ครั้งละ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เขาหรือว่า แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เพาไอตัวนี้เพราะว่า encoder ผมเนี่ยมัน แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เพาต่อรอบ ผมเลยเขียนเท่านี้เพื่อจะเวลาสั่งเนี่ยให้มันหมุนครั้งละหนึ่งรอบนะฮะที่ สามพัน อาร์ พี เอ็ม แล้วก็ accel time decel time ที่ ห้าสิบ นะฮะตัวนี้แต่เหมือน sequence หนึ่งเนี่ย ผมสั่งให้วิ่งไปที่ encoder ตำแหน่งที่ ห้าหมื่น เพาที่ความเร็ว สองพัน อาร์ พี เอ็ม ที่ ramp เท่านี้นะฮะ แล้วก็ sequence สอง sequence สองก็สั่งวิ่งไปที่ตำแหน่ง สี่พันเก้าร้อยหก ที่ความเร็ว หนึ่งร้อย ที่ ramp เท่านี้ อะไรประมาณนี้นะฮะ แต่หลักๆเนี่ยเขียนมันจะมีความแตกต่างอยู่ สอง อันก็คือ sequence ศูนย์เนี่ยเป็น relative ก็คือวิ่ง บวกไปเรื่อยๆ ครั้งละ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ส่วน sequence ที่ หนึ่ง ถึง ถึง หกเนี่ยพวกนี้ก็คือวิ่งไปที่ตำแหน่งที่เราใส่ค่าไว้ เหมือน sequence ที่ หกเนี่ยบอกว่าวิ่งไปที่ตำแหน่ง encoder ศูนย์ นะครับ นะ เดี๋ยวผมลองลองลอง test เลยนะฮะงั้น
แล้วก็
save ก่อนดีกว่า แล้วก็ save เสร็จเนี่ยเราก็ไปที่ตรงนี้นะ ก็คือ run control program เดี๋ยว ให้ดูที่ตัว status นะ status ตรงนี้นะ ตอนนี้ดูที่ motor position นะ เป็นลบสามหมื่น สามแสนสามหมื่นสี่พันอ่ะสามหมื่น สามพันสี่ร้อยสามสิบห้านะฮะ ทีนี้ผมสั่ง home นะ ผมสั่ง input ไปที่ อ่า go command นะฮะ โดยใช้เป็นอ่า BCD ที่ เจ็ด นะฮะ BCD เจ็ด go command sequence ที่ เจ็ด ก็คือ sequence ที่ เจ็ด พอสั่งปุ๊บเนี่ย มอเตอร์ก็จะหมุน หมุน หมุนไปเรื่อยๆ จนเจอเซนเซอร์ก็คืออ๋อตัวนี้ผมไม่ได้ใช้เซนเซอร์ ผมใช้เป็น เป็น hard stop อ่า เป็น hard stop ผมเอามือจับ อ่า นะพอมือจับปุ๊บเนี่ย มันก็จะ set zero encoder ค่าตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์นะ เป็นศูนย์ ทีนี้ผมลองสั่ง BCD นะฮะ ไปที่ อ่า sequence หนึ่งนะฮะ sequence หนึ่ง BCD ที่หนึ่งนะ อ่าหนึ่งนะ มันจะวิ่งไปที่ตำแหน่ง ห้าหมื่นเพาเดี๋ยวผมจะสั่งสั่ง start นะ go command go command คือ input ที่ input ที่สองนะ อ่า เห็นนะ จะวิ่งไปที่ตำแหน่งห้าหมื่น ห้าหมื่น ห้าหมื่นเพาแล้ว มอเตอร์หมุน นะฮะทีนี้ลอง sequence ที่ห้าลอง sequence ที่ห้านะ sequence ที่ห้ามันก็วิ่งไปที่ตำแหน่งที่อ่าหนึ่งแสนเพา ที่ความเร็ว สองพัน นะฮะ ผมสั่ง start นะ go command อ๋อโทษตัวนี้มัน BCD ที่สองจำผิด BCD สอง คือสั่งไปที่ สี่พัน ตำแหน่งที่ สี่พันเก้าสิบหก นะฮะเนี่ยไป สี่พันเก้าสิบหก นะฮะ อันนี้คือตามตำแหน่งที่เราใส่ค่าไว้เป็นเป็น absolute นะฮะทีนี้ลอง sequence ที่ศูนย์นะฮะเป็นแบบ relative นะฮะ sequence ที่ศูนย์ อ่าสังเกตตัวนี้ BCD ศูนย์หรือ sequence ศูนย์นะฮะ สั่ง start มันจะวิ่งไปครั้งละ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะฮะ อ๋อมันจะมองภาพไม่ออกเดี๋ยวผมจะให้วิ่งไปที่ตำแหน่งศูนย์ก่อนดีกว่า ตำแหน่งศูนย์ ตำแหน่งศูนย์คือ sequence ที่หกนะฮะ อ่า sequence หก ผมสั่ง start go command เนี่ยมันจะวิ่งไปที่ศูนย์อ่าฮะวิ่งไปที่ศูนย์ละอันนี้ไม่ใช่การ home นะวิ่งไปที่ตำแหน่งศูนย์
มีสวิตช์ใช้ได้
ศูนย์ทีนี้ผมจะมาเลือกเป็น
สองตัว
sequence ศูนย์
ได้ได้วิดีโอแล้วผมคิดแบบ
อ่าเนี่ยฮะ BCD ศูนย์ sequence ศูนย์
ไม่ได้ส่งวิดีโอ
พอสั่ง start เนี่ยมันจะวิ่งไป
เขียนข้ามซ้อนกัน
ไปครั้งละ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ถ้าสั่ง start อีกทีก็เท่ากับว่า แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เนี่ยบวกไปอีก อีกครั้งหนึ่ง
แต่เขียนก็ได้ว่า
เห็นไหม
เอ ไอ
ได้
นะบวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
ใช่
ก็ใช่ก็คือ
เห็นไหม บวกไปเรื่อยๆครับ คำสั่งตัว ซี วี เอ็ม Control โปรแกรมตัวนี้ก็ไม่ยากนะฮะแค่ เริ่มต้นก็คือเรา เรากำหนดตัว Input มัน กำหนด กำหนดว่า BCD Input เนี่ยใช้เป็นกี่กี่ Input สาม เนี่ยได้ตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ใช้ Input ขาไหนนะครับแล้วก็ ตัว go command หรือว่าสั่ง start command เนี่ยใช้เป็น input ไหนนะครับแล้วก็ อีกอย่างคือการ home อ่า home เหมือน sequence เจ็ดที่บอกว่า home เนี่ยถ้าเราใช้เป็น hard stop เนี่ยก็ไม่ต้องมี input home แต่บอกว่าถ้าเราใช้เป็น อ่า home switch เนี่ยมี input ภายนอกเนี่ยเป็นเซนเซอร์เนี่ยก็ต้องมีคำสั่งเอ้ยต้องมี input รับเซนเซอร์เนี่ยก็ต้องไปกำหนด input home มันที่อ่า input ตัวนี้นะฮะเนี่ยผมใช้เป็น input ที่สาม home switch เนี่ยตัวนี้ฮะ นะครับ ก็จริงๆก็ไม่ยากนะฮะ อันนี้ในโปรแกรมเดี๋ยวให้มาดูของจริงนะ อ่ะนี่นะครับ อันนี้เป็น เป็นไฟลบนะจริงๆมัน common มันได้ทั้งบวกทั้งลบนะแล้วแต่เราตั้งนะครับ อ่าผมเลือกผมเลือก sequence ที่ที่เจ็ดนะฮะเพื่อทำการ home นะฮะ sequence เจ็ด อ่ะเจ็ดนะฮะ สั่ง start นะครับ เห็นไหม ขอโทษ ผมไม่ได้ on ใน ในโปรแกรม on แล้ว สั่ง sequence เจ็ดนะฮะ อ่าเนี่ย วิ่ง อันนี้คือไป sequence เจ็ด ก็คือคำสั่ง home ผม home แบบ อ่า home switch เห็นนะ ถ้า home switch เนี่ยผมจับยังไงมันก็ไม่หยุด เราต้องจ่าย เซนเซอร์ อ่า home switch มัน แตะ นะถอยกลับ อ่า นี่คือการ home นี้จะเป็นเซตเป็นศูนย์ศูนย์ใน ใน encoder แล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปผมจะเลือกเป็น sequence ที่ศูนย์นะฮะ อ่า sequence ศูนย์ก็คือวิ่งไปครั้งละ ครั้งละ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะ สั่ง go command นะฮะ ก็คือหนึ่งรอบ เพราะว่า encoder มันเหมือนที่บอก แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง จริงๆมันไปตั้ง อ่า electronic gear ได้อีกนะฮะ นะครับ อ่า ผมลองสั่ง sequence ที่หนึ่ง sequence ที่หนึ่งก็คือวิ่งไปที่ตำแหน่ง ห้าหมื่น ของ encoder อ่า ตรงนี้นะ ถ้าสั่ง start ใหม่มันก็ไม่ไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันอยู่ตำแหน่ง ห้าหมื่น แล้ว ต่อไปก็คือ sequence ที่สอง sequence ที่สองเนี่ยผมให้วิ่งไปที่ตำแหน่ง สี่พันเก้าสิบหก ไป สี่พันเก้าสิบหก ที่ความเร็ว หนึ่งร้อย อาร์ พี เอ็ม อ่ะ เนี่ยไปหยุดแล้ว หยุดแล้วนะฮะ เห็นไหม ลองต่อไปก็คือลองเป็น sequence ที่สาม ให้วิ่งไปที่ตำแหน่งที่ หนึ่งหมื่น ที่ความเร็ว สองพัน อาร์ พี เอ็ม อ่ะ sequence ที่สาม ไหนนะ ต่อไป sequence ที่ ลอง sequence ที่ห้าดูนะ วิ่งไปที่ หนึ่งหมื่น เหมือนกันที่ห้า นะ อันนี้ความรู้สึกเหมือน ไอ เอ ไอ เลย เอาอันนี้ sequence sequence ที่ที่เจ็ดเป็น home นะ เจอ limit switch home <coughs> ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนตัว sequence ที่เจ็ดเนี่ยที่เป็น home เนี่ย ผมเปลี่ยนจาก home แบบใช้เซ็นเซอร์เนี่ย <coughs> เป็น hard stop นะฮะ สำหรับที่เราใช้เป็นพวกแกนสำเร็จนะฮะ โอเค แก้โปรแกรมแล้วนะฮะ ลองดูนะ sequence ที่เจ็ด ก็คือการ home สั่งก็จะวิ่งนะฮะ ทีนี้ home แบบ hard stop ก็คือสมมติว่าวิ่งไปแล้วก็ชน stopper อ่า แล้วก็วิ่งกลับก็จะเป็นการ set zero นะ ประมาณนี้นะครับ setting แบบ อ่า อ่า เป็น ซี วี เอ็ม Control Program นะ ง่ายๆนะ เป็น BCD Input นะครับ โอเคนะครับ